พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกๆคนเดินทางจากจังหวัดชุมพรไปยังจังหวัดระนอง กับทริปทัศนศึกษาของน้องๆเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ไปชมทะเลหมอก อาบน้ำตก แช่น้ำร้อน กับน้องๆเด็กๆโฮมสคูลชั้นประถมและชั้นมัธยมของบ้านพรผู้สร้างค่ะ วันนี้พวกเราออกเดินทางจากชุมชนบ้านผ่อนผู้สร้างกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ โดยการเดินทางวันนี้เราใช้รถทั้งหมด 3 คันค่ะ เป็นรถตู้ 2 คันนะคะ คันหนึ่งเป็นของเด็กๆโฮมสคูลชั้นประถมศึกษาของบ้านผ่อนผู้สร้าง และอีกคันเป็นของสาวๆและเด็กๆโฮมสคูลชั้นมัธยมค่ะ เดินทางกันไม่นาน ตอนนี้ก็เข้าเขตระนองแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะพักกันที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรี จังหวัดระนองค่ะ ที่อุทยานมีความกว้างขวางและสะอาดมากๆเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปชมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของทางอุทยานกันก่อนค่ะ ภายในตกแต่งด้วยรูปภาพของน้ำตกปุญญาบาล แผนที่ และประติมากรรมปูนปั้นของนกเงือกและน้องกวางด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีหนังสือน่าอ่าน เกียรติบัตร และชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่ภายในด้วยค่ะ เข้าชมด้านในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาให้น้องๆได้ไปพักทานอาหาร ก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันดีกว่าค่ะสำหรับอาหารของน้องๆในวันนี้พวกเราเตรียมเอามาจากที่บ้านนะคะ และหลังจากที่น้องๆรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว เราก็จะขึ้นไปยังที่พักเพื่อเอาของไปเก็บกันค่ะ เด็กๆบอกว่าอยากเดินชมสถานที่สักหน่อย ดังนั้นวันนี้เราจะเดินเท้าไปยังที่พักกันนะคะ เด็กๆวิ่งขึ้นเนินกันสนุกสนานเลยทีเดียวละค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นาน ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ โดยวันนี้เราจะพักแบบหมู่คณะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมที่พักเอาไว้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยด้านในก็จะมีเตียง2ชั้นวางเป็นแถวแบบนี้เลยนะคะ นอกจากที่พักแบบเป็นหมู่คณะแบบนี้แล้วก็ยังมีเป็นหลังๆแบบส่วนตัวด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้เรามาดูที่พักแบบหมู่คณะที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ก่อนดีกว่าค่ะ ภายในจะมีพัดลมอยู่เป็นระยะระยะนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี air condition ติดเอาไว้ที่ฝาผนังด้วยค่ะ เคลียร์เรื่องเตียงเสร็จแล้วก็ได้เวลาออกไปทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ กิจกรรมแรกของวันนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานจะพาเราเดินลัดเลาะเส้นทางธรรมชาติ ภายในอุทยานกันก่อนค่ะ หลังจากที่เราทำความรู้จักกันแล้วก็ได้เวลาไปผจญภัยกันแล้วนะคะ บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เส้นทางการเดินชมธรรมชาติของที่นี่เราจะเดินกันบนสะพานไม้นะคะ เพราะที่นี่เป็นป่าชายเลนค่ะ และเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยด้วยนะคะ ต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดสองข้างทางเลยละค่ะ ในขณะที่เราเดินเส้นทางธรรมชาตินี้ ก็จะพบกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยมากมายนะคะ ทุกคนมองทันกันไหมเอ่ย เมื่อกี้คือปลาเสือพ่นน้ำค่ะ เดินต่อออกมาอีกหน่อย ก็จะพบกับลำน้ำนะคะ ถ้าสังเกตที่บริเวณพื้นก็จะพบกับรากป่าโกงกาง และน้องปักกระเป้าตัวน้อยด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังสามารถสอบถามและค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมได้จากทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เดินไปก็แวะชมนู่นชมนี่ไปตลอดทาง เด็กๆถูกใจกันมากๆเลยล่ะค่ะ ไหนใครเห็นตัวอะไรในภาพบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ เพราะที่นี่มีความหลากหลายทางธรรมชาติมาก บางทีก็มองไม่ทันเลยทีเดียวละค่ะ เดินชมเส้นทางธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรีกันไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาพาน้องๆไปสนุกสนานกับน้ำตกปุญญาบาลที่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรีค่ะ ใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่นาที ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกปุญญาบาลกันแล้วนะคะ น้ำตกแห่งนี้อยู่บริเวณริมทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษม ห่างจากตัวเมืองระนองประมาณ 14 กิโลเมตร โดยจะสามารถมองเห็นน้ำตกได้จากถนนเพชรเกษมเลยล่ะค่ะ โดยน้ำตกแห่งนี้จะมีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 ชั้น ได้แก่ชั้นที่ 1 คือปุญญาบาล ชั้นที่ 2 คือโตนไม้ไผ่ และชั้นที่ 3 คือโตนต้นเฟิร์น โดยบริเวณรอบๆ จะเป็นป่าดิบชื้นที่มีความเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี และก็ยังมีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาติเป็นระยะทางถึง 300 เมตรนะคะ พื้นที่ชั้นที่ 1 ที่อยู่ติดกับบริเวณถนนนี้ เหมาะสำหรับการนั่งพักผ่อน และเล่นน้ำนะคะ ด้านหน้าทางเข้าจะมีลานจอดรถ ร้านอาหาร และห้องน้ำไว้บริการค่ะ ด้วยความที่เป็นป่าดิบชื้น น้ำก็จะเย็นชื่นใจเลยนะคะ แถมน้ำที่นี่ก็ยังเป็นน้ำที่ใสสะอาดมากๆ น้องๆชั้นประถมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ส่วนน้องๆมัธยมก็เก็บความรู้และภาพถ่ายกันเพลินเลยค่ะ ใครที่ผ่านเส้นทางระนองก็คงจะคุ้นตาดีนะคะ กับน้ำตกปุญญาบาลแห่งนี้ และสำหรับใครที่มีสมุดอุทยานแห่งชาติ ก็สามารถมาปั๊มตรา และลายเซ็นของเจ้าหน้าที่อุทยานได้นะคะ และขอกระซิบบอกอีกสักหน่อยสำหรับใครที่กำลังหาลายเซ็นรูปสัตว์ของเจ้าหน้าที่อุทยานอยู่ พี่ไก่ เจ้าหน้าที่อุทยานสาวคนสวย มีลายเซ็นผีเสื้อน่ารักน่ารัก เอาไว้เซ็นแจกให้ด้วยค่ะ เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานมาพักใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะขึ้นมาอาบน้ำล้างตัว และเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมกลับที่พักไปรับประทานอาหารกันค่ะ แต่สำหรับน้องเล็กๆ อย่างน้องๆชั้นประถม ก่อนที่จะกลับไปทานอาหารที่บ้าน เรามีอาหารว่างให้น้องๆได้ทานรองท้องกันก่อนนะคะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับที่พักกันแล้วนะคะ เดินทางออกจากน้ำตกปุญญาบาลถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรีเป็นระยะทาง 2 กิโลเมตร พอถึงที่พักเด็กๆก็ขึ้นเตียงนอนกันหมดเลยค่ะ ส่วนพี่ๆก็มาช่วยกันทำอาหารเตรียมให้น้องๆทานกันนะคะ เมนูในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ ถึงเวลาทานอาหารกันแล้วปลุกน้องๆขึ้นมาทานข้าวกันก่อนดีกว่านะคะ ที่บ้านผ่อนผู้สร้าง เวลาเราทานอาหารเราก็จะทานพร้อมๆกัน จากนั้นก็แยกย้ายไปแปรงฟันและเข้านอนค่ะ ตื่นเช้ามาเด็กๆก็ออกมาบริหารร่างกายกันแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อให้พร้อมสำหรับวันสุดท้ายของการเดินทางค่ะ ที่แรกที่เราจะไปในวันนี้ก็คือจุดชมวิวเขาคอม้าที่อยู่ด้านหลังที่พักของเรานะคะ เด็กๆฟิตกันแต่เช้าวิ่งขึ้นเนินมายังจุดชมวิวกันเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากเมื่อวานตอนกลางคืนมีฝนตกนิดหน่อยนะคะ ที่จุดชมวิวของเราในวันนี้ก็เลยจะมีม่านหมอกสวยๆให้น้องๆได้เก็บภาพถ่ายรูปกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ก้อนเมฆนะคะ เป็นหมอกล้วนๆเลยค่ะ ถ้าสังเกตกันดีๆ จะเห็นว่าข้างหลังหมอกจะมีเกาะและแผ่นดินของประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าค่ะ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว ใครที่ยังฟิตอยู่ก็วิ่งลงเขา ส่วนใครไม่ไหวก็นั่งรถลงมานะคะ กลับมาถึงที่พักก็เก็บของขึ้นรถ และเตรียมไปบอกลาเจ้าหน้าที่กันค่ะ การเข้าพักที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรีในครั้งนี้ สร้างความประทับใจให้กับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ทั้งเด็กๆบ้านผ่อนผู้สร้าง และทางเจ้าหน้าที่อุทยานเลยค่ะ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะ พวกเราเดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรี และออกเดินทางต่อไปยังอีกสถานที่ที่น่าสนใจ นั่นก็คือ บ่อน้ำแร่ร้อนพรรัง ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว จังหวัดระนองค่ะ บ่อน้ำแร่ร้อนนี้ ตั้งอยู่ที่บ้านพรรัง ตำบลบางริ้น อำเภอเมือง จังหวัดระนอง ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว โดยน้ำร้อนจะมีลักษณะที่ใสสะอาดและไม่มีกลิ่นกำมะถัน รวมไปถึงก๊าซไข่เน่า ซึ่งน้ำร้อนของที่นี่เกิดจากสายน้ำแร่ร้อนที่มีอุณหภูมิสูงประมาณ 35-40 องศาเซลเซียส ไหลซึมออกมาจากผิวดินและกระจายเป็นแอ่ง มีตาน้ำมากถึง 13 ตาน้ำ อยู่ใกล้ๆกับลำธาร บริเวณบ่อน้ำร้อนได้รับการปรับสภาพภูมิทัศน์ให้สวยงาม และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ บ่อน้ำร้อน และมีธารน้ำเย็นให้เล่นกันด้วยค่ะ ที่ธารน้ำนี้ก็จะเป็นลักษณะของธารน้ำเล็กๆ จุดที่ลึกที่สุดก็ประมาณ 2.50 เมตรค่ะ เวลาลงไปแช่เท้าก็จะมีน้องปลาตัวน้อยๆ มารุมกันตอดเอาเซลล์ผิวเก่าออกด้วยนะคะ ถือว่าทำสปาเท้าไปในตัวได้เลยค่ะ ทั้งน้ำในธารน้ำและน้ำในบ่อน้ำร้อนก็ใสมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการลงไปอาบลงไปเล่นมากๆเลยละค่ะ บ่อน้ำร้อนแห่งนี้อยู่ห่างจากตัวจังหวัดระนองประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ จะไปเช้าเย็นกลับ หรือจะค้างคืนที่นี่ก็มีบริการให้ค่ะ ส่วนบ่อน้ำร้อนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนที่สวยกว่าตรงอื่นๆเลยนะคะ มีการตกแต่งอย่างสวยงามเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ ในเรื่องของการแช่น้ำร้อน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของพี่ๆโฮมสคูลชั้นมัธยมนะคะ ส่วนน้องๆชั้นประถม การเล่นที่ธารน้ำและไล่ดูปลาในธารน้ำคงจะสนุกมากกว่าค่ะ ส่วนตัวแล้วคิดว่าอุณหภูมิน้ำของที่นี่กำลังดีเลยนะคะ ซึ่งวันที่มานี้อุณหภูมิของน้ำในบ่อก็ประมาณ 40 ถึง 43 องศา แล้วแต่บ่อค่ะ แต่ละบ่อก็จะมีป้ายคอยบอกเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าวันนี้น้ำร้อนกี่องศา สะดวกมากๆเลยละค่ะ เล่นน้ำเย็นๆในลำธาร พอเริ่มหนาวก็ขึ้นมาพักให้อุณหภูมิปกติ แล้วไปลงแช่ในบ่อน้ำร้อนกันต่อ แบบนี้เด็กๆบ้านพรผู้สร้างก็เล่นได้ยาวๆ ทั้งวัน ไม่มีหนาวสั่นกันเลยค่ะ บ่อนี้คงต้องยกให้เด็กๆบ้านพรผู้สร้างกันไปแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเต็มบ่อกันไปหมดเลย ในส่วนของพี่ๆโฮมสคูลชั้นมัธยมคงต้องย้ายมาอยู่บ่อใหม่แบบนี้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เกือบจะบ่าย 3แล้วนะคะ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นกว่าจะถึงบ้านก็อาจจะมืดค่ำกันไปซะก่อน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่ประจำอุทยานทั้งสองแห่งที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกะบุรี อย่างพี่โมด พี่ไก่ พี่ไข่ และพี่ๆเจ้าหน้าที่ประจำอุทยานท่านอื่นๆ ที่คอยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีทำให้ทริปในครั้งนี้สนุกสนานและได้ความรู้กันมาอย่างเต็มที่ค่ะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ